ปัจจุบันคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะโรคสโตรก วันนี้ Lifestyle by อ้อยษ์จิฬะป์ก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณหมอวิรุณพรเพชรกุล ท่านจะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ค่ะ The Parents Wellness and Rehabilitation Center ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครบวงจร คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมออ้อยอยากถามคุณหมอนิดนึง สโตรกเนี่ยมันเป็นโรคฮิตได้ไหมคะ
ได้ครับ ครับ ภาวะสมองขาดเลือดหรือว่าสโตรกนี้นะครับ ก็เป็นโรคที่พบในคนสูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็พบเป็นปัญหาสำคัญนะฮะ แล้วก็เกิดขึ้นจากสมองขาดเลือดไปเลี้ยงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เซลล์สมองเสียหาย แล้วก็เซลล์สมองตายนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการต่างๆนะครับ
วัยรุ่นเขาก็สโตรกได้ไม่ใช่เหรอคะ
ได้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะพบในผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวมีเบาห้วาน
โอ
มีความดัน มีหัวใจ มี
ค่ะ
ภาวะความดันโลหิตสูงครับ
สูงอายุนี่ประมาณเท่าไหร่ที่คุณหมอคิดว่าสูงอายุแล้วที่จะเป็นง่ายที่สุด
ปกติเราก็มีคำจำกัดความว่าสูงอายุก็มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็น หกสิบห้า เจ็ดสิบ ซึ่งเรามีอายุยืนขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยิ่งอายุยืนขึ้นก็มีความเสี่ยงกับโรคสโตรกมาก
โอ้
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่อายุน้อยจะไม่เป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะอาการนะคะอาการเริ่มแรกที่จะรู้ว่าเฮ้ยจะเป็นสโตรกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เขาบอกว่ามีอาการสำคัญ สามสี่ อย่างที่เราจะต้องสังเกตครับ
ค่ะ
อันแรกเลยก็คือเขาเรียกปากเบี้ยวหรือว่าหน้าเบี้ยวไปครึ่งซีกนะครับ แล้วก็พูดไม่ค่อยชัดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีลักษณะที่แขนอ่อนแรงขาอ่อนแรงนะครับ รวมถึงว่าเมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็จะต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ แล้วก็ระยะสำคัญก็คือต้องได้รับการรักษาดูแลภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง
สี่จุดห้าชั่วโมง
ที่เรียกว่า golden period นะฮะ
อืม ค่ะ
พวกนี้ก็ถ้ามีลักษณะของการตีบหรือว่าตันเนี่ยนะคุณหมอเขาก็จะฉีดยาละลายริ่มเลือดให้นะครับ แต่ว่าถ้ามีลักษณะที่เกิดขึ้นจากสมองเส้นเลือดในสมองแตก
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะในกรณีสมมุติว่าโอเคมีคนอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วเกิดมีอาการแบบมือไม้อ่อนแรงเนี่ยแล้วเรียกไม่ได้เรียกคนที่ว่าอยู่ใกล้อย่างเงี้ยไม่ได้ควรจะทำยังไงคะ
ครับ ก็สำหรับการดูแลหรือว่าสังเกตถ้ามีอาการเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้อง ต้อง ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลนะฮะถ้าเขาเรียกไม่ได้เนี่ยก็จะต้องมีอาการ
ค่ะ
เขาเรียกคนที่ ที่คอยดูแลคนที่มีความเสี่ยงนะครับ
อืม
ที่จะมีความเสี่ยงเกิดอาการสโตรกครับ
ค่ะ เพราะบางคนไม่มีอาการเสี่ยงเลยมีไหมคะเป็นไปได้แค่ไหน
มันเป็นไปได้แต่น้อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีโรคประจำตัวหรือมีความเสี่ยง
ค่ะ
มี มี มีภาวะเสี่ยงอยู่นะครับ
อืม
เช่นไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ และถ้าในกรณีเป็นสโตรกนี่ต้องผ่าตัดหรือต้องอะไรยังไงไหมคะคุณหมอ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้ามีการแตกเส้นเลือดแตกนะฮะมีเลือดค้างคั่งอยู่ในสมองก็จะต้องได้รับการผ่าตัดครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อรับการผ่าตัดหรือว่าเมื่อได้รับการรักษาทางยาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรีบทำกายภาพเพื่อให้ฟื้นตัวนะฮะแล้วต้องรีบทำเรื่องของการกิจกรรมบำบัดหรือว่าเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายนะครับโดยเฉพาะการฟื้นฟูทางจิตใจนะครับก็ต้องรีบทำโดยเร็วที่สุดหลังจากออกจากโรงพยาบาลครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะควรจะได้รับการดูแลอย่างไรคะเนี่ย
ครับเมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็อันที่หนึ่งเลยเราก็คงจะต้องป้องกันนะครับป้องกันก็คือว่าต้องควบคุมโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันในเส้นเลือดเบาหวานความดันนะครับดูเรื่องโภชนาการที่ถูกต้องนะครับหลังจากป้องกันแล้วก็ต้องฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เขาขาดหายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของการพูดเรื่องของร่างกายต่างๆที่จะต้องให้กลับมาฟื้นได้โดยเร็วที่สุดนะครับเช่นการทำกายภาพหรือการทำกิจกรรมบำบัดต่างๆแล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนแล้วว่าต้องฟื้นฟูทางด้านจิตใจด้วยครับเพราะว่ากำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ค่ะ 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 อืมอย่างกายภาพนี่ต้องทำทุกวันใช่ไหมคะ
ครับผมต้องทำแล้วก็ต้องทำโดยนักกายภาพแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือเครื่องทางกายภาพที่เหมาะสมครับ
อืม อย่างนี้ถ้าสมมุติไปอยู่สถานที่ที่หนึ่งที่เขาแบบมีทำกายภาพทุกวันอย่างนี้อ๋อไม่น่าจะดีกว่าไหมคุณหมอ
ดีกว่าครับดีกว่าครับก็จะทำให้ฟื้นได้เร็วขึ้นครับ
นะคะ อืมอย่างอ้อยเนี่ยอ้อยมองว่าสมมุติว่ากรณีที่คนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดสโตรกแล้วก็ไม่มีแรงแล้วล้มลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ใกล้ตัวบางทีก็ต้องบอกว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกสิ่งแรกคือต้องตั้งสติก่อน
ตั้งสติ
ค่ะ
ต้องมีสติแล้วก็แล้วก็ต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้าหรือตามรถพยาบาลหรือแม้กระทั่งพาคนไข้ไปโรงพยาบาลโดยเร็วครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ใกล้ที่สุดครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงเลยที่มาให้ความรู้ดีๆแก่พวกเรานะคะหลายๆท่านที่ดูอยู่เนี่ยจะได้เอาตรงเนี้ยไปดูแลนะคะแล้วก็รู้ว่าเออถ้าเป็นสโตรกควรจะทำอะไรยังไงนะคะคุณหมอต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะคะและสำหรับคลิปต่อไป Lifestyle by อ้อยจิระจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำกายภาพบำบัดสำหรับผู้ที่เป็นสโตรกค่ะ